เห็นแบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะป่ะ คอลลาเจน HACP นะคะ แพทเป็นคนทักหาเจ้าของแบรนด์เองเลย มันเกิดจากวันหนึ่งที่นั่งเล่นมือถือแล้วก็สไลด์ดูแล้วก็ไปเจอรีวิว ซึ่งคนที่รีวิวคือใคร เจ้าของแบรนด์ แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็อินอินอินกับเขาไปเรื่อยคือเขาทานเองรีวิวเองเขาส่งผลให้เราดูอะเป็นช็อตๆ เราก็รู้สึกว่าเราอยากลอง ก็เลย inbox ไปหาเขา ซึ่งตอนแรกเขาไม่รู้เลยว่าคนที่สั่งคือแพทณปภา จนส่งที่อยู่ให้เขาอะเขาถึงแบบอ่ะทำไมชื่อเหมือนคุณแพทก็บอกอ่ะคุณแพทเองค่ะ เขาก็เลยส่งมาให้ทั้งหมดคือ 5 กระปุก คือชุ่มชื้นแบบไม่ได้ต้องทาครีม ก็รู้สึกว่าผิวเรานุ่ม แต่สิ่งที่ตอบโจทย์และชัดเจนที่สุดคือการที่กลับมาจากทะเลครั้งล่าสุด แล้วรู้สึกว่าผิวของตัวเองไม่เสื่อมลงไปเลย รู้สึกแบบมันแข็งแรงขึ้นอะทั้งผิวทั้งผมทั้งเล็บมันคือมันแข็งแรงขึ้น ก็เลยกลับมาคิดว่าเราทานอะไรอยู่นะ อ๋อ นี่ไง เราทานตัวชิดะคอลลาเจน HACP อยู่ เฮ้ย อย่างนั้นน่ะ เราก็เอามาบอกต่อได้ดิว่าเออ เฮ้ย มัน work นะ หรือถ้าใครเคยลองทานคอลลาเจนหลาย ๆ ตัวมาแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ work อยากให้เปิดใจแล้วลองตัวนี้นะ เพราะตัวนี้เขาไม่ได้มีแค่คอลลาเจน เขามีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของผิวอีก 16 ชนิด มันก็เลยทำให้ผิวของเรามันดูแบบสุขภาพดี แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์แรกที่คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของไฮยาลูโรนิกให้กับผิว ไฮยาคุณได้ยินชื่อนี้มาตลอดถูกไหมมันเกี่ยวกับเรื่องของผิวนุ่มชุ่มชื้นเติมน้ำให้ผิว นี่แหละค่ะ คุณต้องลอง เวลาคุณลองทานผลิตภัณฑ์อะไรหรือลองใช้อะไร ให้ถ่ายภาพ before ไว้ก่อน แล้วพอคุณทานไปเรื่อยๆ ให้เก็บภาพไว้ 5 วัน 6 วัน 10 วัน แล้วคุณก็จะรู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ตัวนี้แพทได้พิสูจน์แล้วว่ามันเลิศมากๆ เพราะฉะนั้นตาคุณแล้วที่คุณจะต้องลองตัวชิดะคอลลาเจน HACP ค่ะ